ท
นาสิบัญญานาวิชิวะ
ำเอ้ ย
อะไรพูด
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โหแรงจัดอะบอกเลย
ปลาร้าปลาร้าทำไมขู่อะ
โอ้โหจะนอนก็บอกดีๆก็ได้
เจ้าที่เว้ยเอ๊ะ
ไม่ต้องไล่ขนาดนี้หรอก
ผมเจ้าที่ตรงนี้เว้ยเอ๊ะเนี่ยทุกคนกลัวปลาร้าหมดแล้ว ฮะ
พี่จะบอกสีส้มอยู่ไหน
ช่วงนี้ติดสัตว์อารมณ์ไม่ดี
ไอ้ตุ้ง
ช่วงนี้ติดสัตว์อารมณ์ไม่ดีสุดๆ
ไอ้ตุ้งมาแล้วไอ้ตุ้ง
ดื้อนะ
ทำอะไร
อย่าดื้อนะ
หนังสดอีกวันนี้
ไป
ไม่ มันนิสัยไม่ดี
ก็มันเป็นเด็กอ่ะ มันก็ต้องดื้อบ้างปะ
นิสัยไม่ดี
หนังสด
เดี๋ยวมันก็นี่อีกไป แหม คุมโทนไหมเนี่ยสีฟิวเจอร์บอร์ดกับกางเกงอะไร
โอ้ยกางเกงก็ส้มสีแมวเลย
ไป เขาลงนะ
ไม่ได้ทำทำ
เออ เขาลงแน่
เออไม่ได้ทำอะไรมันเลย
เออ
เออกลัวโซเชียลอ่ะเพิ่งสร้างภาพ
เออ
เพิ่งสร้างภาพทำตู้ปันสุกเอง
พี่เป็นคนดี เดี๋ยวดูรถต่อ